สูตร ลด คราบ ใบหูกวาง เกลือจากห้องครัว น้ำนิดหน่อย หนึ่งช้อน ล้าง ใบหูกวางให้สะอาดครับ พวกเศษดินเศษฝุ่นออก จากนั้นนะครับหาถังน้ำหรืออะไรหนักๆก็ได้ครับ เอาไว้วางทับ เวลาเราใส่ใบหูกวางลงไป ครับ ก็ ทิ้งไว้จนถึงพรุ่งนี้เช้าครับ แล้วก็ล้างออกใช้ได้เลย ใส่ไปหนึ่งใบนะครับ เอาก้านออกด้วยนะครับ น้ำก็จะสีประมาณนี้ครับ